ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จัดส่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด Full Option นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้บนโต๊ะก็จะมีชุด Lift Router นะครับ ตรงนี้นะครับ ชุด Lift Router ก็สามารถปรับดอกขึ้นลงได้สะดวกนะครับ ตรงนี้จะมีพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ดอกเราก็จะหมุนขึ้นง่ายๆแบบนี้นะครับหมุนขึ้นนะครับ ดอกก็จะขึ้นลงได้ลงสุดตามที่เพื่อนๆใช้งานนะครับตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ safety นะครับ แล้วก็จะมีรั้วสำหรับตีเราเตอร์ในตัว รั้วเป็นรั้วรุ่นใหม่นะครับ สวยงาม ไม้พยุงนะครับ cross cut cross cut เวลาเราตัดงานชิ้นเล็กๆก็จะสะดวกนะครับ ตัวนี้ก็ลื่น smooth นะครับ ตรงนี้สามารถปรับความแน่นตึงได้นะครับของ cross cut นะครับ รั้วก็เหมือนเดิมนะฮะ ลื่น วิธี service รั้วก็หนึ่งเดือนก็ควรจะฉีดน้ำมันเข้าไปในช่องนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็ปรับขันน็อตเร่งตัวนี้หน่อยถ้าเกิดมันมันล้านะครับ เร่งเพื่อให้มันตึงนะครับ ก็ยังลื่นเหมือนเดิมนะครับ ล็อกก็นิดเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสเกลบอกตัวเลขนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ safety เอ่อ stopper ปรับละเอียดนะครับ สามารถปรับ ปรับหาตำแหน่งได้ง่ายนะฮะตัวนี้ก็จะมี miter gauge นะครับ ใบเลื่อย สี่สิบ ฟันที่ติดมากับเครื่องนะครับ สวิตช์ safety นะครับ มีลูกกลิ้งลำเลียงนะครับ ขนาดความยาวตัวโต๊ะจะอยู่ที่ สองเมตรเจ็ดสิบ กว้าง แปดสิบห้า สูง แปดสิบห้า นะครับ ลิฟต์นิ่มนวลนะครับ ใบเลื่อย smooth นิ่มนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test เครื่องให้ชมนะครับ ตอนนี้สวิตช์ safety สามารถกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ของโต๊ะเลื่อยนะครับ สามารถรันได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ